ผมพีทแลนะครับผมเร็วๆนี้นะฮะใครที่ชอบกินของกินเด็ดๆอร่อยๆนะฮะสามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook Peach Eat เด็ดนะครับผมอีกหน่อยเนี่ยผมจะมีไลฟ์ขายของกินอร่อยๆในนั้นเด็ดๆนะฮะรับรองว่าผมคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะฮะฝากเข้าไปกดติดตามมาด้วยนะฮะได้ที่แฟนเพจ Facebook Peach Eat เด็ดนะครับฝากด้วยนะครับผม ครับอาจารย์
เนกาสีลปเตสุขังฮะ
ครับผม
กินคนเดียวย่อมไม่มีความสุขฉะนั้นเราชวนเพื่อนชวนอะไรทานแล้วมีความสุขกันพูดคุยกันเพราะอาจารย์ว่ามันมีแล้วก็ดูพีทอีทแหลกแล้วมีความสุขไปกับตรงนั้นน่ะแต่ไม่ต้องไปทำตามเขา
ไปครับผมไป
เยี่ยมเลย
เรารับว้ามานะฮะจากพระมหาสมปองพระมหาไพวันนะเขาบอกแล้วว่าการกินเยอะไม่ผิดแต่ก็กินแต่พอดีไม่ได้กินแล้วเหลือ ตอนนี้เราอยู่ที่จ่าอูหมูกระทะสาขาตะพูนนะครับเวลากินนะครับอยากให้กินอย่างมีความสุขนะไม่อยากให้เครียดและไปซีเรียสกับโลกนี้เพราะทุกวันนี้โลกนี้มันมีอะไรเครียดเยอะแยะมากนะครับผมอยากให้ทุกคนมีความสุขนะฮะโอ้โห มีเป็นชุดเลยนะฮะชุดสำหรับ 1-2 คนที่กินประมาณ300 บาทชุดแบบ500 บาทกินได้ประมาณ5 คนแล้วก็มีสั่งแยกว่าเราอยากกินอะไรชุด500มาก่อนชุดหนึ่งเดี๋ยวค่อยสั่งเติม มาแล้วฮะมาแล้วฮะ นี่ชุดใหญ่ครับผม ในชุดใหญ่นี่อันนี้เปลี่ยนเป็นเอานี้ไปเปลี่ยนเป็นอันนี้ได้ไหมฮะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น น้ำซุปกับน้ำเปล่าต่างกันไหม สงสัยจังสงสัยเก่งอันนี้คือ น้ำจิ้มน้ำจิ้มกับน้ำเปล่าต่างกันไหมฮะ กูโดนต่อยแน่นอนเลยเนี่ย เขาบอกน้ำจิ้มที่นี่เด็ด เดี๋ยวลองชิมก่อนน้ำจิ้มเขาเป็นไงลองชิมดูนิดนึง โอ้ยน้ำจิ้มที่นี่อร่อยอ่ะมีครบทุกรสนะครับเปรี้ยวเผ็ดหวานมันคล้ายๆน้ำจิ้มหมูกระทะปกติแต่ว่ารสชาติจะจัดนะครับก็มีเผ็ดเผ็ดอยู่แล้ว ก็อร่อย เฮ้ยแต่น้ำจิ้มร้านนี้ดีนะส่วนตัวผมชอบนะครับมันไม่ต้องปรุงเลยแล้วมันหอมงาขาวมาก
อย่าเอากลับบ้านนะ
ทำไมอ่ะ
ปรับ 500
หมายถึงน้ำจิ้มเหรอ พี่กะว่าจะเทใส่ถุง เขาบอกว่า1ชุดที่ผมสั่งมาเซตใหญ่ของเขาก็จะมีเป็นตับนะครับเป็นหมู3ชั้นนะฮะมีหมูชิ้นมีกุ้งนะครับมีหมึกมีปลานะครับมีหมึกดองนะครับผมแล้วก็มีไข่2ฟองแล้วก็ชุดผัก1ชุด
โอ้โห500
นี่ครับผม น้ำจิ้มนะฮะนี่ฮะ น้ำจิ้มอร่อยจริงอ่ะไปครับผมหมูสามชั้นครับผม เฮ้ยน้ำจิ้มนี้เด็ดอ่ะจ่าอูน้ำจิ้มเด็ดนะเนี่ย คนเขาเยอะเพราะว่าน้ำจิ้มแน่ๆเพราะว่าหมูเนี่ยมันก็จะมีความคล้ายคลึงกันเหมือนกันทุกร้านนะฮะแต่ว่าน้ำจิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทำไมร้านจ่าอูเขาถึงคนเยอะนี่เขาไม่ได้จ้างผมมานะผมมาเองเสียตังค์นะครับ
ไป4 คนอะไรเงี้ยแล้วก็จะไม่ไปพรีวิวให้ร้านเขา
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมมาเอง น้ำจิ้มก็หอมไงเด็ดจริงน้ำจิ้มอร่อยจริง หมูกระทะข้อดีก็คือ feel กินมันอร่อยนะครับแล้วเจอร้านน้ำจิ้มอร่อยมันก็จะดีมากแต่ว่าข้อเสียมันขี้เกียจย่าง อย่างที่พระท่านบอกว่าอะไรนะบางคนหิวเนี่ยถึงขั้นฆ่ากันตายได้เลยนะเคยฟังที่เขาเล่าไหมอะไรกล่องข้าวน้อยข้าวแม่คือลูกเขาทำงานเหนื่อยมากแล้วปกติเนี่ยแม่เนี่ยเขาจะต้องทำข้าวไปให้ลูกกินมื้อกลางวันน่ะทุกครั้งแต่วันนี้เป็นคนที่ลูกเนี่ยหิวมากเป็นพิเศษเลยแล้วพอแม่ทำให้ก็คือกล่องธรรมดาแต่ว่ามันมองน้อยเพราะคนหิวมากมันก็คิดว่าแบบหูไม่อิ่มแน่โมโหเลยฆ่าแม่ตัวเองแต่สุดท้ายไปนั่งกินข้าวไม่หมด
เฮ้ย
แล้วร้านก็ปรับอิ่มเขาอิ่มเขาอิ่มไม่กูไม่มีมุก หมึกสุดยอดไม่สุกไม่สุกไม่ ของนะครับผมนะ เพิ่มให้หน่อยครับเอาหมูให้5ถาดครับผมแล้วก็เบคอน5ถาดครับผมเอากุ้งให้4ครับปลาหมึก3ครับงงป่ะ อาทวนครับผม เดี๋ยวกูไม่ได้กลับบ้านแน่นอน ไป กินยั่วไม่บาป เรากินให้ทำให้คนดูมีความเจริญอาหาร
มันต้องมีอีกดาวหนึ่งถึงจะมีความสุข
สั่งได้เลย นี่ฮะ ปลาหมึกมากครับผม กินแบบพอดีไม่ยัด โอ้ ตับหมูแห้งแล้วใช่ไหม ตับอย่างนี้กินแล้วมันได้เคี้ยวโอ้โหอร่อย นี่ครับ ไปฮะ อร่อยเองว่ะ ฮะใส่ไปทีเม็ด อร่อยอร่อยอร่อยน้ำจิ้มอร่อยมาก ดีอ่ะ มันเป็นหมูหมักแล้วอ่ะ
เนี่ยอันเนี้ยอยากให้พี่กินเยอะเท่าราเมงที่พี่เล่าให้พระมหาฟัง
อันนั้นคือความทุกข์ท่านบอกว่าถ้ากินอะไรเป็นความทุกข์แสดงว่าบาป
โล ถามตัวเองบ้างว่าแบบ กิน อ๋อ
บอกก่อนนะฮะจ่าอูไม่ใช่บุฟเฟ่นะแต่เป็นอาราคาร์ทนะครับ มาเลยครับ
เพราะว่าตอนนี้มันจืดเจาะ
จริงๆแล้วเนื้อหรือหมูที่นี่หรือว่าทุกอย่างนะครับหมึกกุ้งเลยนะปกติทั่วไปนะครับร้านนี้ที่เด็ดจริงๆคือที่น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มมันคือเด็ดจริงๆ
งากินน้ำมัน
ที่เนี่ยเหมือนเวลาเขาหมักเขาจะเหมือนใส่น้ำมันงาไปด้วยพอน้ำมันงาเนี่ยมันจะมีความหอมมากๆเลยนะครับเวลาย่างลงไปมันจะได้กลิ่นหอมขึ้นมาอลุ่มเจาะอลุ่มเจาะ เราได้กินตับครับตับย่าง
ตอนนี้เราย่างเริ่มไม่ค่อยสุก
ถ้าร้านจ่าอูไปบุฟเฟ่เนี่ย
เจ๊งน้ำจิ้มเลยอ่ะ
โอ้โหน้ำจิ้มเจ๊งแน่
ทานในร้านได้ไม่อั้นไม่อนุญาตให้นำกลับบ้านนะคะ แสดงว่าแม่งมีคนขโมยน้ำจิ้มกลับไปเลย
ต้องมีเขาพูดมาเนี่ย มันเป็นความคิดที่เลย ขโมยน้ำจิ้มกลับบ้าน ก็เหมือนที่พศพูดไว้ว่าอย่าทำให้ใครเดือดร้อนแล้วกันจะกินก็ทำมันก็ดีทั้งนั้นแหละ
ว้าวว้าว
เย้
โอ้แล้วกูจะเข้าป่ายังไงอะ เปลี่ยนกระทะ
เปลี่ยนเตาเปลี่ยนเตา
ต้องเปลี่ยนเตาเปลี่ยนถ่านก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่มีรูไฟขึ้นแล้วครับผมแล้วมันก็เหมือนร้อนไม่ทัน แต่วันนี้เรากินจริงก็กินให้แบบแค่มีความสุขก็พอแล้วเนาะพอดีอิ่มเนี่ยตรงจริงตรงเนี้ยก็ถือว่าโอเคชุดใหญ่หนึ่งชุดแล้วก็ตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปฝืนตัวเองได้ภาพแล้วก็มันก็อร่อยด้วยนะฮะ
ไม่พอดีนะเยอะนะ
ไม่แต่คนอื่นเขาก็มาโต๊ะชุดเดียวนะ เขาก็ไม่ได้เพิ่มอะไรกันนะเว้ย
อย่างที่ป้าบอกอะพอดีแต่ละคนไม่เท่ากัน
อ๋อความพอดีกันไม่เท่ากันแต่ก็อยากรู้ด้วยว่ามื้อนี้ของผมจะประมาณสักกี่บาท ทำไมร้านเขาคนเยอะจังวะ กินแบบพอดีไม่ยัด มันก็มองไม่มีสีแต่ข้างในมันเนื้อล้วนๆนะครับบอกก่อน ว้า ร้านนี้ครับ ก็บอกได้แล้วว่าคนเยอะนะครับก็มาเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าต้องไม่ธรรมดาแหละอย่างที่ผมบอก โอ้โหเอาให้หมดเอาให้หมด เดี๋ยวเรามาเดากันดีกว่าว่ามื้อนี้เราจะกินประมาณกี่บาทประมาณเท่าไหร่ของทีมงานของพี่ของทุกคน เรียกกี่ตังค์เลยปะล่ะ เรามาดูว่าเท่าไหร่ เดี๋ยวเรียกเช็คบิลให้หน่อยครับ อันนี้ครับผมต้องบอกว่าที่ผมกินนะครับมีทีมงานด้วยเดี๋ยวดูว่าวันนี้ผมจะเสียประมาณเท่าไหร่ แต่เพิ่งพูดครับแป๊บนึงผมขอลุ้นหน่อย ส่วนตัวผมว่ารวมทีมงานวันนี้ที่กินข้างหลังด้วยนะครับไม่ได้ออกกล้องนะฮะทั้งทีมงานประมาณ6คนบีมไทย 2,300 แก้มไทย 2,200 ผมไทย 2,100 แต่นี่เป็นส่วนลด 10% ที่ทางร้านลดให้ด้วยนะฮะคือเหลือ 1,593 บาทคือผมกินเยอะมากนะข้างหลังอีกนะอิ่ม6คนรู้สึกว่ากินแล้วอิ่มนะครับ 1,500 ลองเอา6หารดูเหลือประมาณเท่าไหร่ไม่ถึงด้วย250นี่ไงอิ่มอันนี้ผมพิสูจน์ด้วยตัวผมเองแล้วกันนะน้ำจิ้มอร่อยของเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับร้านหมูกระทะทั่วไปแต่น้ำจิ้มอร่อยนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงหลังจากหาและเฉลี่ยแล้วว่าความอิ่มแบบพอดีพอดีเนี่ยผมว่าคุ้มมากไปเอาตังค์มาเลยมาจ่ายก่อน อ่ะ ครับผม ครับ ใครอยากกินหมูเกาหลีหมูกระทะอย่างเงี้ยนะครับผมน้ำจิ้มเด็ดๆนะนี่อีกเป็นอีกหนึ่งร้านนะที่น้ำจิ้มดีมากๆครับหมูกระทะจ่าอู วันนี้ก็ขอบคุณพระมหาไพวันด้วยกับพระมหาสมปองนะที่มาให้ความรู้ผมนะทำให้รู้ว่าเอ้ยกินเยอะๆเอ้ยการกินเนี่ยมันคือความสุขนะครับผมฝากหน่อยนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผม
จริง
ตอนนี้ทางช่องพีทอีทแหลกนะครับมีกิจกรรมใหม่นะครับคือการแจกเหรียญ fan token นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะ QR code ไว้ให้นะครับผมใครที่เล่นแอป Bitkub อยู่เนี่ยสามารถเข้าไปสแกนนะครับแล้วก็รับเหรียญ fan token กันได้เลยนะครับส่วนสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักว่าเหรียญ fan token คืออะไรนะฮะสามารถคลิกนะครับได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะฮะก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆครับรวมถึงวิธีการใช้งานนะครับได้เข้าถึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ได้มากขึ้นด้วยนะฮะรวมถึงมีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมทำกันอีกมากมายแล้วครับผมที่สำคัญนะฮะอีกหน่อยเนี่ยเราก็สามารถนำเหรียญ fan token เนี่ยไปขายได้ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับสแกนเหรียญ fan token ที่ผมแจกด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนนะฮะ